อยู่แน่เลย
เฮ้ยเหมือนมีตัวด้วย มีตัวมีตัวนะ
อืม
เนี่ย
Watch out!
อู้สวยแล้วโอ้โหมันลงมาตรงหน้าผมเลย
นี่ดิ วิ่งตามหลังอยู่เนี่ย ตายตายตายปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหน
อือหือ เยอะจัด
หน้าผมก็มีว่ะ
ผมสองตัวเลยตรงนี้ ล้มหนึ่ง น่าจะเหลือตัวหนึ่งแล้วมั้งเนี่ยผมว่า ในบ้านเนี่ย
Watch out! Marked a location.
ชั้นสองชั้นสองอยู่ชั้นสอง เจขึ้นดิ
อืมผม อยู่นี่พี่ใจเย็น
Marked a location.
อ้าวอยู่ไหนวะ
มีใครเอาผมมาล่ะ นั่นแน่ ตัวเดียวอะผมว่าเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามพี่ก็ได้ให้พี่ขึ้นก่อนเผื่อพี่ตายก่อน
เฮ้ยพี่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 ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่ทันละ
นั่นไงพี่บอกแล้ว <laughs> พี่บอกแล้วให้พี่ตายก่อน
ใส่ใส่แท้งใส่แท้ง ใส่แท้งครับคนนี้
ออกแล้วก็ต้องต้องไปหาเครดิตในกลุ่มมาว่าเครดิตคนนี้เป็นไงอะไรยังไงต้องไปหาดูในกลุ่ม มันก็มีคนที่เขาส่งจริงๆก็มี ของสวยถูก
พี่ออกขวาเอาพี่พี่ออกขวาดีกว่าอย่าอย่าไปทางเมืองเลย
อ้าวพี่อุตส่าห์วิ่งตามวิถีกระสุนไป เหมือนตัวดูดอะเห็นเห็นพิกัดกระสุนขึ้นแล้ววิ่งใส่อะ
เนี่ย โอ้ยอย่าเลยมันจะไปก่อนนะ
ก็นั่นนะสิประเด็นที่ว่ามันอยู่ในเมืองเนี่ยเต็มเลย เต็มเลย รู้แหละว่ามันอยู่ในเมืองอะเต็มเลย ขายดีใช่ปะล่ะช่วงนี้
ก็ดีอะพี่แต่มันยังมันยังไม่หลากหลายไง
อืม
มันแค่คางอย่างเดียว
ก็ลองลองเลยไข่ไข่ปลาหมึกไข่ก็ถูกอยู่นะไม่ใช่แพง
ไข่มันต้องซื้อของแท้อะพี่
อืมไอแบบผสมแป้งอย่าเอามากินเลย
มันจะมี เออนะเขาบอกว่าแต่ว่าผมกินแล้วมันเหมือนลูกชิ้นปลา
พี่ไม่กินพี่เป็นคนที่ไม่กินไข่ปลาหมึก ขนาดเอารีดจากท้องมันพี่ยังไม่กินเลยพี่ยังรีดทิ้งเลย ขนาดไอเนี่ยปากปลาหมึกอะที่อยู่ในหัวผ่าเห็นปะเขาว่าอร่อยอร่อยพี่ยังแกะทิ้งหมดเลย
อ่า
<laughs> พี่แกะทิ้ง พี่ไม่กิน โอ้ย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 มีตัวเหรอ
ระวังนะระวังนะอย่าน็อกนะหลายทางนะ
พี่ไม่เห็นตัว เยอะ airdrop แม่งตกข้างหลัง
Watch out!
รถมารถมารถมาข้างบน
เฮ้ยมีรถมา
ตรงไหนตรงไหน
รถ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 
ข้างหลังก็มีข้างหลังก็มี
ใช่ใช่ อย่าเพิ่งน็อกนะเดี๋ยวผายปอดไม่ทัน
มันน็อกอยู่อ่ะไม่มีใครมีใครมาไหมอะ โอ้โห
พี่จะโดนลอบทำร้ายว่ะ
โดนระเบิดผมวะ โดนระเบิดผม
ไม่สะหลังเข้าหลังเข้า ทางที่เรามาเข้า
Marked a location.
โอ้ ข้างบนหมดนะข้างบนหมดนะ กิ๊กระวังด้านหลังนะ
เนี่ยมันมีมันมี ทางเนี้ยมันมีทางเนี้ย
Watch out!
พี่โดนพี่โดนจากด้านหลังเนี่ย
ใช่
ทางที่ผม mark อะ
อ๋อ เบอร์สามเก็บหมดด้วย
Watch out!
ได้แล้ว นี่ต้องวิ่งตามก้นแล้ววิ่งตามเจทีไรปล่อยพี่ตายตลอดเลย
เนี่ยเอาอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs>
ไม่ได้เจมันปล่อยพี่ตายตลอด
มันมีมันมีก้อนหินตรงเนี้ย
Watch out!
ใช่ใช่ตรงนั้นอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่บนบ้านอยู่บ้านนี่นี่เบอร์สามอยู่ตรงนี้
Marked a location.
เหรอ ในบ้านเลยนะ
ใช่อยู่ในบ้านใช่ในบ้านที่มีดาดฟ้า
โอเคตาย ยิงตายไปตัวหนึ่งมันรู้บอทหรือคนวะนะ
พี่พี่ปั๊มเลือดก่อนดิ โอ้ดูเลือดโอ้ยอยู่บนเขาก็มี
เข้าไหน
Marked a location.
ตัวหนึ่ง เห็นไหมน่ะอยู่บนเขาน่ะ
ไม่โอ้ไกลจัดเลยอ๋อเห็นแล้ว
ไม่ไกลไม่ไกล
โอเคน็อกน็อก
เออนั่นแหละมันไกลที่ไหนล่ะ โอ้ยโอ้ยเหี้ยโดนโดนจากไหนวะ
อุ้ยเอดับเอดับ ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยหลบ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 
อุ้ยกำกำ หนึ่ง
หลบก่อนหลบก่อน เออหลายทางจัด
ช่วยได้ปะ
ในบ้านหมดยัง ในบ้านยังไม่ตายใช่ไหม
ได้ได้ได้
ยังยัง
อ่ะเหลือเหลือไอ้ตัวบนเขาเอ้ยใครน็อกวะ ทุบได้ไหม
ชุบได้
ก็ยิงยิงเฮ้ย
อุ้ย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 ข้างหลังข้างหลัง
จุบได้จุบได้จุบอยู่จุบอยู่จุบอยู่
ข้างหลังตรงนี้หลังหิน
Marked a location.
เราได้แต่มองให้เขาอะแต่ยิงไม่ถูกไงได้แต่มอง
ใจเย็นนะคะอย่าใครล้มนะ เดี๋ยวผมพูดนะผมผม <laughs> ส่งของมาหน่อย
ไม่เราเอ่อถอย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 ไปคนหนึ่งได้ไหม ถอยออกไปคนหนึ่งเดี๋ยวมันจะโดนรวบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน่วย สวยว่ะ มันต้องออกวงแล้วนะ
มันเจอกับตี้ไหนหรือเปล่าวะ
มีตีด้านขวา ระวังขวาไว้นะ
ยังไงละ
มียาเหรอเจ
ไม่มี
ตรงนั้นหมดนะข้างบนหมด
ทางนู้นหมดเหลือใช่
Watch out!
เออ
ใช่ใช่
ขวาทางนู้นละ
Marked a location.
มีขวาทางนู้นน่าจะแถวในแถวในเมืองด้วย
นี่นี่เขา เขาเห็นแวบๆตัวหนึ่ง
Watch out!
ใช่ใช่ที่ผมยิงทางนั้น มันเลยหิน
Marked a location.
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งระวังครับเบอร์หนึ่ง กดกดหัวนิดนึงมีฝั่งขวา
เขามีคนเป็นห่วงด้วยอ่ะเจ
สวย ยิงทางไหนกันนะ
เนี่ยทางนี้ทางนี้
Watch out!
โอเคเนาะ โอเคเหลือสองตัว ไปเอามันเลยไปเพื่อน
Marked a
เดี๋ยวละ เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว มีใครเข้ากับผมไหม เพื่อนเอาเลยมันน็อกอยู่ ทำไม
วางระเบิดนะเพื่อน
เออไม่โดนมันเลยวะ มันมันอยู่ใต้หินแถวๆนั้นอะ
Marked a location.
ตัวหนึ่งนะ น่าจะใช่มันหรือเปล่าผมได้ยินแวบๆมีปะมีได้ยินเสียงเดินอะ เออในบ้านปะ
ใช่ใช่ใช่
สวย